มูวี่และออสการ์ กับน้องหมาของฝากจากฮ่องกง
วิ่งวิ่งแล้วหนูจับหางมันมันวิ่งเลยอ่ะ
นี่คือน้องหมาของมูวี่
ถ้าใครชอบคอมเมนต์ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเจ้าตัวนั้นก็คอมเมนต์ตัวนั้น เจ้าหมาหุ่นยนต์กับเจ้าหมาน่ารักน่ารัก
ออสการ์เล่นเบาๆนะลูกระวังนะลูก
นี่หมาจริง อันนี้หมามันมีขน
จ้ะ
เอ้ยวิ่งมันวิ่งวนวิ่ง
น้องหมาทั้งสองตัวราคาเก้าสิบเก้า
โอ้วิ่งแล้ว
เหรียญฮ่องกงนะครับ จากร้าน Toy R Us
ไอ้วิ่งมาทำอะไรไม่รู้มัน
สาขา Causeway Bay นะครับผม ใกล้ๆกับโรงแรม The Park Lane Hotel นะครับผม
เอ อ
เรามาดูหมาหุ่นยนต์แบบใกล้ๆกันนะครับ ว่าหน้าตาของหมาออสการ์เป็นยังไง
มันชอบหนี
มันเดินเร็วซะด้วยสิ ปักชน หันนอกหันนอกหันหน้าเอาให้เขาหน่อยครับ
มันชอบวิ่งอ่ะ
มันเป็นหมาที่ชอบวิ่งนะครับผม วิ่งไปวิ่งมาด้วย
นี่แน่ นี่แน่หยุดวิ่งก็เถอะ
หันมาทางนี้สิลูกให้เขาหันมาเลยหันข้างหลังสิลูก
ฮ่าฮ่า เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วนี่วิธีการเลี้ยว เฮ้
อย่าไปขวางเขาสิลูก
วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วมันชอบหนีแม่
เราจะทำการ battle กัน
เขารู้ดิ
เอาไปขึ้นได้หนีแหละ
เฮ้ยเฮ้ยถังขยะ
มันจะมีอะไรบ้างคะเว้ย แม่ท่อน
เฮ้ยมันหนี
มันหนีไปแล้ว
ไปเลยลูกพ่อ ไปเลยลูกพ่อว้ายเย้ลูกพ่อไปเลย แฮ่ ลูกพ่อตามหนูไม่ได้ เดินช้ายิ่งกว่าเป็ดอีก เดินช้ายิ่งกว่าเป็ด ลูกพ่ออย่าหนีเตะไปเลย
อย่าไปทำเขาไปทำเขาแรงเขาเจ็บนะ มีตาเดี๋ยวไฟมีตาด้วย
ไว้ด้วย ย่า มาของหนู
นั่นแหละเด็กๆก็อุ้ยชน ดูเหมือนไหมอากาศดูเหมือนไหม
เอ้ยมันไปแล้วแล้ว โอ้ยชนขวดน้ำ ย่า เอาเหมือนเก่า
นี่คือน้องหมาสองตัวแรกของมูวี่และออสการ์ครับผม
มาให้จะไม่เข้าแล้ว อันนี้หนี เดินเฉยเลย เด้ชนแล้วชนแล้วชนรู้ไปแล้ว เอ้ยอย่าหนีเตะไปตรงนี้ ไปไหน
ต้องเก็บรักษาดีนะลูกเดี๋ยวขนมันจะสกปรก
เดี๋ยวไปอาบน้ำให้มัน
เฮ้ยไม่ได้นะ
ช็อต
เอา
อ้าวอาก้า
ก็ไปปิด
ดูให้น้องหน่อยสิ
หนูปิดแล้วเปิด หนูปิดแล้วเปิดไม่ได้อ่ะ มา
ถามแม่
ตอนนี้ใกล้เริ่มแบทเทิลแล้ว
เออจ้าจ้าเอาจ้าเอาเลย เดี๋ยวก็ปิด
ตอนนี้หมากับหมาเขาอยู่
มูวี่ ถ้าอย่างนั้นก็ปิดเครื่องหมาก่อนเดี๋ยวมันจะเปลืองแบตหมด
นี่ไงชนจะเริ่มแบทเทิลเน่แน่ต่อยไปแล้ว
ออสการ์ขอกินนะ ขอกินได้ไหมมันเหลือ
เอ้ย ฮะ
ถ้างั้นปิดเครื่องหมาน้องหมาก่อนนะลูกปิดเครื่องน้องหมาก่อนเด็กๆ
นี่ปิดเครื่องมัน
ปิดเครื่องเป็นไหม
นี่แน่หมา
ปิดเครื่องปิดเครื่องน้องหมาออสการ์ด้วย งั้นเก็บเก็บตุ๊กตาก่อนนะลูกเก็บตุ๊กตาก่อนเดี๋ยวมัน